อ้าว รถเข้าใหม่ C180 Coupe สวยหรือเปล่า AMG ด้วยนะ AMG เบาะแดงเห็นไหมสวยเลย นะครับ สวยเลยไหม ส่วนใหญ่ไปเร็วนะเนี่ย ไปเร็วมาเร็ว รถเพิ่งเข้านะ สนใจมาดูกันได้ ชุดแต่งสวยด้วย เป็นท่อเทอร์สวยเลย ดูดิ เบาะเบอะสวยนะ ไม่มีขุด ไม่มีรอยขาดเลยนะ หลังคาแก้ว นี่แต่งเคปล่ามาด้วยนะ นี่เขาติดไปอยู่แล้วนะ สวยนะครับ ล้านกว่าบาท นะรถใหม่เท่าไหร่นะ รถใหม่3 ล้านกว่าป่ะ3.9 ล้าน 3 ล้าน 5ประมาณเนี้ย35 36 AMG ด้วยนะ มาดูกันได้ อ้าว Vios ปี 18นะครับ ออโต้ 1.5e นะครับ เข้าใหม่ 399นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สวย เดิมๆหมดเลยนะ ไมล์น้อยด้วย ไมล์ 50,000 ครับ เนี่ยเห็นไหม7กไก่นี่1ปี 18มาดูกันได้ สวย เดิมๆหมดเลย update stock เราก็จะอัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์ <laughs> นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ จะมีผู้ติดเชื้อเยอะนะ เราก็จะอัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์ <laughs> นะครับ ก็ยังเปิดอยู่ทุกวันนะ ติดต่อมาได้นะครับ แต่ว่าต้องโทรล่วงหน้าด้วยนะ มาต่อเลย เบนซ์ 300e นะครับ สวย นะครับ สวย ราคาเร้าใจนะครับ ราคาเร้าใจด้วย นะครับ ราคา 99,000 นะครับ แต่ต้องไปต่อภาษีเอาเองนะ ภาษีขาด 3 ปี คันนี้ก็เป็นโคโรล่านะครับ 3 ห่วง เฮียบอก 49,000 เอาไปเลย เกียร์ธรรมดานะ เบนซ์ C300 BlueTEC ไฮบริดนะครับ ปี 18 นะครับ สวย รุ่นนี้ขายดีนะ ปกติขายได้เดือนละหลายคันนะ ช่วงนี้ก็จะ stop หน่อย1,350,000นะ เป็น BlueTEC Hybrid AMG นะ ตัวท็อปสุดสีขาวนะครับ เบนซ์ตาถั่ว รถขายเกลี้ยงแล้วเหลือ เอาคันนี้มาขับอีกแล้ว ไททันพลัสนะครับไททันพลัสไททันพลัสนะครับ 650,000นะครับ แอคคอร์ดก็ยังอยู่นะแอคคอร์ด ออดี้ไม่ต้องตกใจนะ ไม่เป็นอะไรนะชาร์จแบตเฉยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจ <laughs> ออดี้เป็นไงเครื่องสวยไหมดีเซลนะคันนี้นาวาร่านะครับนาวาร่าแต่นี่เกียร์ธรรมดานะสีส้ม 450,000อันนี้ก็ฝากจอดเฉยๆนะครับใครอยากได้ add ไลน์มานะเดี๋ยวมีแล้วจะบอก นี่คันนี้มาจอดที่นี่แล้วนะขับได้นะขับได้บอกไปเท่าไหร่นะ 25,000 ป่ะออโต้นะคันนี้อ้าวโควิด 20,000 กว่าแล้วเราก็ยังอัปเดตสต็อกกันอยู่ไม่มียำเกรงนะว่างงานด้วยช่วงนี้ <laughs> ลูกค้าน้อยอ่ะนี่ V-Cross ขับ4สีขาว799นะครับออโต้นะปี18สวยไหมนะครับจัดผ่อนได้สดได้นะยังจัดได้อยู่นะมาจัดกันได้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะอันนี้ก็ 2.5 นะครับ Highlander 2.5 มีขาวมีเทาอะไรเนี่ยมีหมดนะลองดูนะครับออโต้นะแชมป์มิโก้แชมป์เกียร์ธรรมดานะคันนี้นะครับแคปมาด้า BT 50 Pro ออโต้ทะเบียนสวยด้วย401เห็นไหมอันนี้480,000นะครับออโต้นะคันนี้ปี18นะครับเดิมๆหมดเลยนะรถเดิมๆไม่เคยเฉี่ยวชนนะครับสวยซิตี้มี2คันนะครับมีแม็กมีล้อแม็กกับล้อธรรมดา 280,000นะครับเบนซ์มีเยอะเลยมีเทามีดำมีขาวมีโอ้โหมีเยอะแยะเลยรุ่นนี้เริ่มต้นที่ 990,000 นะครับดีเซล BM นี่เดี๋ยวนี้ปี 17 นะ มีทั้งดีเซลเบนซินเลยนะ 1,390,000นะครับ อันนี้ 320i นะครับ แล้วก็มี 320d อีกคันหนึ่ง เอาพาดแล้วก็มี เอาพาดเวลไฟมี นะครับ สวยไหม เอาผ่านเวลไฟมีนะ ดูในคลิปได้เลย Amaze มีอันนี้ Amaze สีน้ำเงินเนี่ย ใช่ป่ะ สีน้ำเงินออกสีน้ำเงินหน่อย Amaze สีน้ำเงินเข้มออโต้นะ แล้วก็มี Brio สีน้ำเงิน สีดำออโต้เหมือนกัน Yaris นะครับ Yaris 179,000นะครับ สวยๆนี่ตัว limited ด้วยนะ ตัวพับเบาะได้ ปี 07 สวยๆ Type C ปี 02 นะ เกียร์ธรรมดานะคันนี้ นะครับสภาพ คันนี้ 45,000 สีดำนะครับ สีเดิมนะ สีเดิม Civic ก็สีเดิมนะเนี่ย นะครับ ขายถูกๆ รับยุคโควิด นะจ๊ะ มาดูกันได้ อ้าว เข้าใหม่ เข้าใหม่ KS 250 CDI เป็นแวนด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ หายากไหมล่ะ หายากไหมล่ะ โอ้โห สวยๆ กิ๊บกิ๊บดีเซนนะจ๊ะ สีขาว สวยกริบเลย นะครับ นี่ขนาดยังไม่ ได้ขัดสีเนี่ย สวยกริบเลยเห็นไหม นะครับ AMG ด้วยนะ เป็น AMG ด้วย ดูกันชนดูอะไร แม็ก นะครับ สวยๆ ไม่แพง เข้าใหม่ อ้าว Sportech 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 599 Sportech ขับ 4 นะคันนี้ นะ ของธรรมดาแล้วไม่มีนะ มีแต่ของ rare rare item ขับ 4 นะจ๊ะ Sportech ออโต้ Accord แล้วก็ยังอยู่ <laughs> ขับ 4 นี่ขับ 4 เหมือนกันไททันขับ 4 นะครับ 799 ลดมา100,000รถโหดรถโหด ขายเท่าทุน นะครับ ขับ 4 นะครับ อันนี้ไททันพลัสสีดำ นะจ๊ะ นะสีดำ 550,000 อันนี้คาลิเบอร์ นาวาร่าคาลิเบอร์สีขาวนะจ๊ะ คันนี้ 520,000นะครับออโต้นะส่วนใหญ่ออโต้หมดเลย คันนี้ขับ4ไททันขับ4นะครับ639นะครับ639,000 บาท ปี18วีคอร์สมีขาวมีดำนะจ๊ะ799ปรับลงมา 20,000 นะครับ คันนี้ 650,000นะครับ Highlander 1.9 นะตัวใหม่นะ 1.9 โปรตอน7ที่นั่ง นะครับ 280,000 280,000อันนี้พีเว่โปรตอนพีเว่ เป็นท้ายมันสวยจริงๆนะเนี่ยคันนี้ ไฟสวยนะ อันนี้พีเว่ 180,000เท่านั้นถูกๆ4ประตู 1.6 เบนซิน ออโต้นะออโต้หมดเลย XV เทาดำนะสีเทาดำ580,000ขายดีมาก ดำไปแล้วคากีไปแล้วนะครับเหลือสีเทาดำ สวย นาวาร่า เกียร์ธรรมดานะ ปี19นะครับ ปี19ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับวิ่งน้อยมา10,000 20,000โลเองอ่ะ10,000โล1กิโล นะครับ สวยคันนี้ 450,000ถูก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  Fortuner 990,000เท่านั้นขับ4นะครับ 2.8 ขับ4ออโต้ท็อปสุด นะ มาด้าขับ4 3.2 สีดำด้วยออโต้นะคันนี้ ส่วนใหญ่จะออโต้หมดเลย อันนี้ 550,000ออโต้นะสีดำปี16 16 17เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับสวย เบนซ์ E 300 BlueTEC ไฮบริด ตัวท็อปสุด AMG หลังคาแก้ว แม็ก AMG เห็นไหม ไฮบริดเห็นไหมสวยกิฟเลย นะครับ สวยกิฟเลย อันติสปี10นะคันนี้ นะครับออโต้ปี10 1.6 นะครับ เท่าไหร่เอง199,000เดิมๆหมดเลยนะรถ เบนซ์คูเป้ สวยๆนะจ๊ะ อ้าวรถเข้าใหม่ นะครับปี15ขับ4นะคันนี้ ขับ4ออโต้ นะครับคันนี้ไม่น่าแพง นะครับคันนี้ไม่น่าแพง มีคาริบอยด้วย นะครับสวยๆเดิมๆเลย เข้าใหม่เข้าใหม่ นาวาร่า ขับ4เหมือนกันออโต้ คันนี้550,000นะรู้สึก550,000สวย ออโต้นะ E ละ E 300ป่ะ CDI E 250 CDI ครับ สวย นะครับเดิมๆสวยๆเลย เป็น AMG ด้วย นะครับเป็นชุดแต่ง AMG เห็นไหม แต่ง AMG ล้อ AMG ป่าวะ <laughs> ไม่ AMG นะรู้สึกจะเป็น CDI ธรรมดา นะแต่หายากอ่ะหายาก CDI ดีเซล 990,000 คันนี้ถูกๆ Highlander ออโต้ 2.5 นะปี15 509,000 นะถูกๆออโต้ด้วยนะมีคาริบอยด้วย บอกแล้วเอาติดเราเยอะ อันติดเราเยอะ <laughs> นะครับมีเยอะเลยสีทองสีเงิน มิวเซเว่น370,000เท่านั้น วีด 202,000อันนี้สีทอง สวยๆ เนี่ย อันติดเราเยอะๆสีทองสีเงิน นะครับ เทียบ โอ้อันนี้299เองโคตรถูกอ่ะ อ้าวเบนซ์ชาร์จแบต เครื่องเดิมเห็นไหม สีน้ำเงินสวยป่ะ ไปดูภายในกันนิดนึง อ๋อภายในล็อกอยู่ ไม่เป็นไรวนๆดูก่อนนะ แคมรี่310,000ถูกถูกถูก 310,000เบนซ์199,000นะจ๊ะ ซีวิกมาใหม่มาใหม่อุ้ยซีวิกมาเพียบเลยดูดิ มาใหม่เพียบเลยนะ วีออสมาใหม่มาใหม่โอ้โหมาใหม่เพียบเลยเว้ย Highlander 4ประตูด้วยมาใหม่เพียบเลย นะครับ เพียบเลยดูดิ ไปดูข้างในกันดีกว่า ฟีด โอ้มาใหม่เพียบเลยอ่ะ แต่ราคายังไม่ออกนะ ครับ อินโนวาสีขาว วีออส โอ้มาใหม่เพียบเลยอ่ะวีออสสีทองไม่แพงพวกนี้แสนกว่าบาท อ้าวเจอ เวฟครับเวฟ152 125i ของลูกพี่ของช่างนะ <laughs> ไม่ขายคราวยังอยู่เลยเนี่ยคราวว่ายังไงดีกันเนี่ยว่าไงกันดีฮะ <laughs> เอ้ย แคมรี่369ปี11ยังอยู่เลยเนี่ยฟรีดาวด้วย นะครับ369ปี11นะอันเนี้ย 2.0G อ้าว ยังอยู่เลยคันนี้ว่าไงว่าไง นะครับ369เท่านั้น 2.0 C Esimo นะครับ ออโต้ นี่มี Lexus มี Camry Altis สีขาวสวยว่ะ นะครับนี่มาแล้ว City สีขาว399นะครับสวย นิสสัน ยังอยู่นะคันนี้ นะครับ แต่งรถแต่งมานิดหน่อย นะครับมีตรงมีเกด้านในด้วยนะเบาะเหลืองด้วย <laughs> สวีฟ ปี339ปี15อุ้ยใหม่ใหม่ใหม่ น่าขับคันนี้ไม่ได้เชนแล้วนะ มันได้เชนแล้วสวย เดิมๆเลยล้อเลอเดิมหมด ใส่สปอยมาเต็มอ่ะ ครับ339ไม่แพง XV ปี12นะครับ459ไม่แพงสวยด้วยเดิมๆหมดเลยนะ พวกนี้เป็นขับ4นะเนี่ย นะครับ เบนซ์1113 1,130,000 บาท นะครับเบนซ์ของอันนี้รถเบนซ์ไทยแลนด์นะ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ไมล์ 80,000 เอง อันติส เราเยอะจริงๆนะเนี่ยมีโฉมใหม่โฉมเก่ามีหมดเลย399สวยสีขาว นะ สวยเลย CRV 339 ปี07นะครับ สวยเลยเห็นไหม รถเดิมๆนะคันนี้ นี่ก็จะเป็น Suzuki 149,000ไม่แพงเบนซิน นะสวย น่าใช้ ดูซีวิกกันดีกว่า ซีวิกคันนี้เท่าไหร่นะ ลงไว้เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูป้ายให้33399ถูกมาก นะครับ เดิมๆหมดเลยนะรถ HRV ปี19ใช่ไหม 689,000 บาท ใหม่กิฟเลยอ่ะ19หายาก Civic ขายเท่าไหร่วะ729นะครับ729สีดำ 1.8 เฮ้ยตัวเทอร์โบอ่ะตัวเทอร์โบอ่ะไม่แพงนะครับ729ไม่แพงเลย เป็นตัวเทอร์โบนะเนี่ย นะครับ แม็กเมิกมาพร้อมยางใหม่ด้วย RS นะครับ โอ้ย729ไม่แพงครับไม่แพง มาด้า2 199,000ไม่แพงไม่แพง นะครับ ฟอร์ด299ตายตาย ราคาเร้าใจ Eco Sport นะคันนี้ ครับ มาดูนี่ด้วย BM 2คัน X3 แล้วก็525นะครับ สีแดงคันนี้ขายแสนกว่าบาทเอง 129,000สวยเลยแม็กเบิกสวย ทรงดีเลยอ่ะ คันนี้ก็ล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาท ไม่แพงไม่แพง มาดูเต็นท์ใหม่เต็นท์ใหม่ เต็นท์ใหม่มีอะไรบ้าง นะครับ ทำเรียบร้อยพื้นแสนกว่าบาทแล้วเนี่ย ทาสีอีกอะไรอีกออฟฟิศติดแอร์ คันนี้400,449นะครับ ปี11นะ ปี1011เนี่ยแหละเป็น เบนซินออโต้ 2.7 449เท่านั้นขายถูกมาก เบนซ์ S Class นี่75 75 750,000นะครับ AMG นะ 350 AMG นะครับ อันนี้ 470,000 สวยอยู่สวยอยู่ 470,000 นะครับ 405 คันนี้ 2 S 280 นะครับ อันนี้ 300,000 กว่าบาท 370,000 นะจำไม่ผิด ถูกมากนะครับ ไม่น้อยด้วย C 200 318 คนมาดูเยอะมากเลยขายไม่แพงไง อันนี้ขายอยู่ 520,000 นะครับ สภาพดีนะสภาพสวยเลย BM ก็ขายถูก BM 450,000 เองอ่ะคันที่แล้วขายไป 400,000 เท่าไหร่ 490,000 ป่ะ ขาย 450,000 เองคันนี้ ถูกมาก เป็นเบนซินนะ สวยเลยนะครับ อันติดมีเป็นเข่ง <laughs> นะครับ อันติดมีเป็นเข่งนี้สวยสภาพสวย พื้นที่สวยแล้วก็รีวิวกันมันเลยนะ อันนี้ปี 1.8G นะคันนี้ ขายอยู่ 270,000 นะครับ 1.8G ปี 12 นะครับ คันนี้เป็น 1.8G ปี 08 คันนี้ขายแค่เท่าไหร่เอง 199 ขายถูกมากนะครับ 199 สีทอง รถเดิมๆพร้อมใช้นะ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อนะ ไม่มีนะ อันนี้ 250,000 เอง ดูแม็กซะก่อน แม็กยางสวยนะครับ วิทสีบลอนด์อันนี้ 201,000 แม็กยางสวย พร้อมใช้เลยนะครับเบนซ์ E 280สีดำนะคันนี้ 199,000 ถูกๆ ได้สีด้วยได้สีดำด้วยนะครับ เบนซ์ไม่ต้องสีดำยาริส 208,000 บาทนะครับ สวย ปีประมาณ 0809 นะ สวยไหมเห็นไหมสวยไหมสวยกิ๊บเลยอ่ะ ไม่มีริ้วรอย นี่คันนี้คันหนึ่ง 280,000 โคตรถูก ปี 12 1.5V นะครับ สวยไหม นี่12นะเนี่ย รถเดิมๆนะ พร้อมใช้เลยเกียร์ออโต้ 280,000 เท่านั้น BO 250,000 รถแหลกรถแหลก คันละหมื่น เหลือ 250,000 เท่านั้นเอง ถูกมาก วีโต้เรามีเป็นเข่งเลยเนี่ย <laughs> วีโต้มี2คัน คันนี้399นะครับ คันนี้ ทีด้า 120,000นะครับ แต่ไม่รวมทะเบียนนะคันนี้ ทะเบียนเดี๋ยวเขาสลับออก นะครับ ทะเบียน 30,000 ใครอยากได้ คันนี้เฮียเขาลด20,000เหลือ64นะครับ จาก66เหลือ64จาก 660,000เหลือ 640,000นะครับ ปี14นะเนี่ยคันนี้ใหม่กิฟเลย หน้าใหม่เห็นไหม เป็นหน้าใหม่แล้ว อันนี้วีโต้ปี10แต่จด16นะคันนี้ <laughs> นะครับ อันนี้ขายอยู่499เองโคตรถูก สีเดิมหมดเลยนะ ยังไม่ทำสีเลยขัดสีแล้วก็ตั้งขายเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำสีนะคันนี้ สีเดิมหมดเลยเนี่ยพวกนี้สีเดิมนะ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ มันจะมีขนแมวนิดๆเพราะว่ายังไม่ได้ไปทำสีไงเราขายสีเดิม นะครับ ถ้ารถทำสีมัน ก็ไม่ไหวอะนะ เราขัดสีเฉยๆไปดูกันได้ อ่ะต่อ โอ้โหยศเยอะจริงๆอันนี้แจ๊สยังอยู่เลยเนี่ยแจ๊ส 270,000ยังอยู่เลย อันนี้ 330,000นะ ดูกันได้ 330,000 ไฮแลนเดอร์ 270,000นะครับ 279,000 วีออส นะครับ235เท่านั้น สวยๆ แคมรี่นี่25 ปี06นะขาย2.0G ด้วยนะ ถูกมากเลย นะครับถูกมากเลย ไฟเตอร์ยังอยู่เลยเนี่ย 129,000ขายถูกมากคันนี้จัดได้ 120,000นะเนี่ย
ไอวีโต้ตัวสั้นเข้ามาพรุ่งนี้อ่ะ
เนี่ยคันนี้จัดได้ 120,000เลยเนี่ย นะถูกมากเลย อันนี้ ไททันตอนเดียว ขาย 129,000 เหมือนกันนะครับเบนซินนะ จัดได้เต็มนะคันนี้